อาวดี้ ประเทศไทย เปิดตัว The New Audi A5 ปรับราคาฝ่าโควิด-19 เริ่มต้น 2.699 ล้านบาท ผ่อน 7 ปี ไม่มีบอลลูน อาวดี้ ประเทศไทย นำโดยคุณกฤษณกร เศวตนันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง เดินหน้าสร้างความคึกคักให้ตลาดยานยนต์ไทย ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยการเปิดตัวพรีเมียม Luxury Sport Car อย่าง The New Audi A5 ทั้งหมด 4 รุ่นย่อย ทั้งรุ่นคูเป้และสปอร์ตแบ็กนำเข้าจากเยอรมันในราคาเริ่มต้นเพียง 2.699 ล้านบาท พร้อมมอบข้อเสนอสุดพิเศษ ซื้อวันนี้ผ่อนสูงสุด 7 ปี เพียงเดือนละ 26,000 บาท เปิดรับจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมกันนี้ลูกค้า Audi ที่จองรถใหม่ จะได้รับการดูแลจาก Audi Protection ด้วยการรับประกันรถใหม่ 5 ปี หรือระยะทาง 150,000 กิโลเมตร และการให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance ทั่วประเทศ 24 ชั่วโมง นาน 5 ปีอีกด้วย
สวัสดีครับ มาพบกับ A5 รุ่นใหม่กันนะครับ A5 รุ่นใหม่รุ่นนี้เราเรียกว่าเป็นรุ่นที่เป็น product improvement นะครับ คือมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ แต่งหน้าทาปากของรถ A5 คันนี้ให้ดูสปอร์ตดุดันและเร้าใจยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกก่อนเลยต้องบอกว่า A5 รุ่นใหม่เนี่ยนะครับเรามาพร้อมกับการตกแต่งแบบ S-Line ทั้งภายนอกและภายในนะครับเสริมความสปอร์ตให้รถคันนี้ดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญ The New A5 นะครับรุ่นใหม่ตรงนี้เนี่ยบอกว่าเราเพิ่มอุปกรณ์ที่เรียกว่า Black Edition เพิ่มความดุดันให้กับรถ A5 รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวคูเป้หรือเป็นตัว Sportback ก็ตามนะครับสำหรับด้านหน้าให้เห็นภาพกันก่อนนะครับ ไฟหน้าเราอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่นท็อปที่เป็นไฟรุ่นท็อปของทาง Audi คือ Audi Matrix LED นะครับซึ่งเพิ่มความส่องสว่าง และให้ความปลอดภัยสำหรับคนขับขี่เอง และผู้ที่ขับสวนไปสวนมานะครับสำหรับขุมกำลังภายในนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วครับ ที่เรียกว่า Mild Hybrid นะครับ 4 สูบเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 249 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะของ Audi ที่เรียกว่า Quattro with Ultra Technology นะครับ ซึ่งกระจายแรงบิดของล้อเนี่ยทั้งหน้าและหลังเนี่ยได้เพียงในเวลาเสี้ยววินาทีนะครับ ส่งผลทำให้รถเกาะถนนยิ่งขึ้น และขับขี่สนุกยิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งอื่นเพิ่มเติมก็จะมีล้อนะครับขอบ 19 นิ้ว ซึ่งเปลี่ยนลายใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วเสริมความดุดันของ The New A5 หรือ A5 ใหม่เนี่ยครับด้วยคาลิเปอร์เบรกสีแดงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับครับและสำหรับ A5 ใหม่นะครับเรามีสีภายนอกให้ท่านเลือกถึง 6 สีสำหรับรุ่นท็อปนะครับแล้วก็มีสีใหม่ด้วยสำหรับ A5 ใหม่ตัวนี้นะครับครับ A5 45 TFSI Quattro S-Line Black Edition นะครับมากับราคาสุดเร้าใจที่เพียงแค่ 3,599,000 บาทครับ